เอาวันนี้ลงทงลงทา น้อง หลังจากเฮ็ดนาแล้วเป็นเดือน เราก็สิมาหาแนวกินพี่น้อง แนวกินในนา อ่าในสาน้ำพี่น้อง มายามมายามพี่น้องข่อยมายาม หมู่บ้านข่อยมาใส่ไว้ หาง่ายๆพี่น้อง อืม เพราะว่ามันอยู่ในสระเราแล้ว มันลงมาจากไหนานี่แหละพี่น้องมีทุกปี อืม ไม่ต้องซื้อเขา เนี่ย ก็ใส่ มุงดัก มุงดักกุ้งดักปลาไว้พี่น้องเห็นปะแต่ละมือคอยมายาม ได้ดิ เนี่ย กุ้ง เห็นไหม ได้อันละขีดอยู่ นี่บักหอยนี่ก็ได้นี่บักหอย หอยเชอรี่ เก็บถอนไว้ มุงนี่ข่อยมีสามอันพี่น้องนี่สามอันนี่ พอกินพอดี แม่ยามแต่ละเทื่อ ซื้อหลายก็นี่ก็ได้พี่น้องไปหาใส่น้ำหวยเนาะ น้ำหวยน้ำหนองขายได้เด้พี่น้องเดี๋ยวไปยามอีกสองอันก่อนว่ามันสิได้หลายซ้ำใด ข่อยก็ใส่ไว้ ริมสระนี่แหละ ริมตลิ่ง ริมสระแต่ก่อนแต่ก่อนมี มีแต่พ่อค้าแม่ค้า เจ้ามาใส่พี่น้องมาใส่น้ำสาคนนี่ล่ะ เออ เนี่ยเขาหาบ่เป็นเนาะอู้ซุมื้อนี่ข่อยหาเป็นแล้วเด้ ข่อยใส่หลายปีแล้วเด้อพี่น้อง อืม เฮาใส่เพิ่นก็บ่มาใส่ตัวบัดนี้หน้าเฮาเนาะพุ่นน่ะกุ้งพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ มีแต่ตัวงามๆพี่น้อง แม่ไข่พร้อม พี่น้องกุ้งฝอยกุ้งฝอยพี่น้อง อืม เขาเป็นอาหารของเฮาอยู่แล้ว เวลาเฮาอัน เวลาเฮามาสูบสาเนาะพี่น้องเวลาเฮาอันเกี่ยวข้าวแล้วแล้ว มันเอาบ่ได้พี่น้องกุ้งนี่เว้าพื้น มันติดขี้ดินมันเอาบ่ได้พี่น้องเฮาต้องใส่กินยามนี่ละ ก่อนเกี่ยวข้าวนี่พี่น้อง ประหยัดค่าอาหารอยู่เด้ เดี๋ยวไปเอาอันที่สามเนาะ พยายามอันที่สามเบิ่ง พยายามอันที่สามดู มีขายเด้พี่น้องมีขายเด้ ช้อปปิ้งง่ายๆเด้ ช้อปปิ้งเด้อ เออ อยู่มุม วิดีโอนี่ละพี่น้องจิ้มเข้าไปเด้อ ผู้ใดสิซื้อ โอ้ราคาบ่แพงพี่น้อง ราคาบ่แพงดอก มีหกช่อง มีสี่ช่องหกช่องแปดช่องพี่น้องนี่ก็ติดเห็นบ่ พี่น้องกุ้งทั้งนั้นเลย เออ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่สามสิบกว่าบาทขึ้นไป บ่ถึงห้าสิบพี่น้อง เออ อันนี้แปดช่องที่ข่อยใส่นี่ โอ้หมานคักพี่น้อง ไปไปเอาออกบัดนี้ เต้นดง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 พี่น้องสดลายมึงดู อันละขีดอีหลีเด้พี่น้อง เนี่ย เขาเจ้ามาใส่เขาเจ้ามาเอาไปขาย อัน ขีดละสามสิบบาทเด้พ่อค้าแม่ค้า แต่คนไทบ้านนอกเฮา ขายให้กันกินกับเศร้าบาทเนาะ เนี่ยเขามายามเนี่ย ยามเช้ายามแลง ยามสองรอบพี่น้องใส่รอบเช้ารอบแลง อืม มึงดู ว่าเทฝนตกหน่อยๆพี่น้องเอ้ยติดดีหลาย ปลากระติดเด้อปลาซิวปลาซอยนี่ก็ติดคือกันกะเขาคือกัน มื้อนั้นแห่งติดหอดเต่าพุ่นตัวพุ่นน่ะเจ้าว่าคุ้มค่าบ่ ขีดหนึ่งก็ได้แก้วแล้ว หรือเจ้าสิ ซื้อมาหลายๆบัดนี้เฮาเอาไปใส่ในห้วยพี่น้อง เออถ้าเฮาสามีหลายหน่วยขายได้เด้พี่น้อง ขายได้ขายได้พี่น้องนี่ ถ้าเฮาบ่มีถ้าเฮาบ่ใส่นี่เฮาก็ซื้อเพิ่นข่อยก็ซื้อเพิ่นหั้นแหล้วแต่กี้ โอ้เดี๋ยวนี้เขาบ่ได้ซื้อมาสามปีแล้ว อืมข่อยใส่ ใส่มาสองสามปีแล้วสามปีนี่ละ ใส่ดีอีหลีพี่น้องหมานอีหลีนี่เด้อนี่เด้อ นี่ นี่ให้เบิ่งแต่ว่ายายจิ๋วตัว ง่ายๆสั่งเลยพี่น้อง ถูกๆเนี่ยย่างหน่อยกะ หาใส่น้ำสาเฮานี่ล่ะอย่าให้ผู้อื่นมาใส่แม่นบ่ล่ะเออเฮาก็แพงแล้วเนาะเออ จักปูจักปลาเนาะพุ่นกุ้งมีแต่ตัวงามอุ้ย เอาขออนุญาตเอาใส่อันนี้ก่อนเด้อบัดนี้ นี่ถุงก่อน เอาเอาออกหมดแล้วพี่น้องบัดนี้เจ้าเบิ่ง แต่ว่ายายจิ๋วตัวสามขีดเด้อพี่น้องนี่ สามขีดมื้อนี่ อันละขีดอีหลี บ่ได้เกี่ยวกับบักหอยเด้อพี่น้องเด้อ อือตัวงามพร้อมเบิ่งสิให้เบิ่งตัวมันเด้อบัด